โครงการการเพิ่มศักยภาพรายได้ครัวเรือน ด้วยการส่งเสริมการสร้างรายได้จากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของคนในท้องถิ่น ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีอาจารย์ณพัชรพันธ์ กี่อย่างรุ่งเรือง และอาจารย์ธนพร รังสีกันภูมิ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ โครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนของคนในพื้นที่ สาเหตุของความยากจนก็เกิดจากการไม่มีงานทำหรือกระจุกตัวของอาชีพในหัวเมืองของแต่ละพื้นที่ อีกทั้งยังมีวัตถุประสงค์ที่มุ่งการพัฒนากระบวนการเรียนรู้สู่บัณฑิตนักปฏิบัติ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยนำผลงานวิจัยและองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยสู่เชิงพาณิชย์ให้ชุมชน เพื่อการบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยโดยใช้แนวทางตามพระราชดำริ โดยกลุ่มชุมชนตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก มีหมู่บ้านทั้งสิ้น เก้า หมู่บ้าน ประกอบอาชีพเกษตรกร โดยมีการปลูกข้าวและทำสวนมะม่วงเป็นหลัก เพื่อผลักดันให้เกิดอาชีพและรายได้ในการเพิ่มขึ้นของตำบลชัยนาม จึงได้กำหนดการดำเนินกิจกรรมทั้งสิ้น สิบ กิจกรรม โดยทำการบูรณาการความร่วมมือจาก สาม คณะอันได้แก่ คณะวิทยาการจัดการ คณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหาร และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการดำเนินงานในครั้งนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง ลงพื้นที่และจัดเวทีประชาคมและสังเคราะห์ข้อมูลชุมชน ผู้รับผิดชอบกิจกรรม อาจารย์ณพัชรพันธ์ กี่ยังรุ่งเรือง จากสาขาการบัญชีคณะวิทยาการจัดการ กิจกรรมที่ หนึ่ง ผู้รับผิดชอบโครงการดำเนินการลงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และความต้องการของชุมชน ร่วมกับทั้งหมู่ที่ หนึ่ง ถึงหมู่ที่ เก้า ของตำบลชัยนาม ได้มีการแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยน และอธิบายถึงความต้องการในการพัฒนาเรื่องของรายได้และความพร้อมของพื้นที่ กิจกรรมที่ สอง การส่งเสริมความรักและความสามัคคีของคนในชุมชนตามคุณลักษณะคนไทยที่พึงประสงค์ สี่ ประการ ผู้รับผิดชอบกิจกรรม อาจารย์ณพัชรพันธ์ กี่อย่างรุ่งเรือง สาขาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ สำหรับกิจกรรมนี้เราได้รับความร่วมมือจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด จังหวัดพิษณุโลก เข้ามาร่วมบูรณาการร่วมกับมหาวิทยาลัย ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมความรักและความสามัคคีของคนในตำบลชัยนาม โดยดำเนินการจัดกิจกรรมละลายพฤติกรรม และสร้างคุณลักษณะคนไทยที่พึงประสงค์ มอบความรู้และกิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้กับชุมชน กิจกรรมที่ สาม การปลูกผักด้วยวัสดุเหลือใช้ และสร้างรายได้ด้วยก้อนเห็ดจากวัสดุชุมชน ผู้รับผิดชอบกิจกรรม อาจารย์อารยาบุญศักดิ์ หลักสูตรเกษตรศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหาร จากการลงพื้นที่และสำรวจความต้องการของคนในชุมชน พบว่ามีความเชี่ยวชาญในการปลูกพืชผักสวนครัว และต้องการนำเอาวัสดุเหลือใช้มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตนเอง จึงทำให้ผู้รับผิดชอบกิจกรรมได้ดำเนินการพัฒนาองค์ความรู้ในการปลูกต้นอ่อนทานตะวันและเห็ดฟาง โดยสามารถดำเนินกิจการได้ง่ายๆภายในบ้าน และสามารถสร้างรายได้รายวันได้ทุกวัน กิจกรรมที่ สี่ การส่งเสริมสัมมาชีพชุมชน แปรรูปสมุนไพรและมะม่วงสู่ขนมไทยมงคลที่ยั่งยืน ผู้รับผิดชอบกิจกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ผกาวดี ภู่จันทร์ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนื่องจากชุมชนมีการปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้เป็นจำนวนมาก และพบว่ามีมะม่วงตกเกรดที่ต้องการเพิ่มมูลค่า จึงนำไปสู่การพัฒนาขนมไทยมงคล อันประกอบไปด้วย ขนมหยกมณี ขนมทองเอก ขนมเสน่ห์จันทร์ ขนมเม็ดขนุน และหม้อแกงมะม่วง โดยนำเอาวัตถุดิบจากมะม่วงมาแปรรูปและเพิ่มมูลค่าให้มากยิ่งขึ้น สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน กิจกรรมที่ ห้า การส่งเสริมสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพในยุค New Normal และการป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า ผู้รับผิดชอบกิจกรรม อาจารย์ณภัชรพันธ์ กี่อย่างรุ่งเรือง สาขาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ สำหรับกิจกรรมนี้ ทางเราได้ดำเนินการร่วมกับชุมชน ในการหาผู้นำเต้นบาสโลปเพื่อพัฒนาสุขภาพและร่างกายของคนในชุมชนร่วมกัน อัดเป็นคลิปวิดีโอ และหาผู้นำในการเต้นในแต่ละวัน รวมไปถึงการดำเนินติดตั้งป้ายเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เพื่อหาแนวทางในการป้องกัน และเข้าใจรณรงค์ในการฉีดวัคซีนให้กับชุมชน กิจกรรมที่ หก การถอดบทเรียนสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ศูนย์การเรียนรู้ ผู้รับผิดชอบกิจกรรม อาจารย์ธนพร รังสิกันภูมิ สาขาวิชาธุรกิจการค้าสมัยใหม่ คณะวิทยาการจัดการ ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนชัยนาม โดยตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง โดยสามารถเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมร่วมกันของชุมชน กิจกรรมที่ เจ็ด การคำนวณต้นทุนสินค้าไปสู่การกำหนดราคาขาย ผู้รับผิดชอบกิจกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุศนี เสงพานิช สาขาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ กิจกรรมนี้เพื่อต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน จึงทำให้มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้และสอนการคำนวณต้นทุนของการผลิตสินค้า เพื่อให้ชุมชนสามารถคำนวณกำไรต้นทุนเบื้องต้น และกำหนดราคาขายได้อย่างเหมาะสม อีกทั้งสามารถวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการเติบโตของผลิตภัณฑ์และรายได้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต กิจกรรมที่ แปด การส่งเสริมการออมและการจัดทำบัญชีครัวเรือนเพื่อความพอเพียง ผู้รับผิดชอบกิจกรรม อาจารย์ชคินัย หมีเทศ สาขาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ ดำเนินการอบรมบัญชีครัวเรือนให้กับชาวบ้าน เพื่อจดบันทึกรายการดำเนินกิจกรรมรายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้น เพื่อให้ทราบสถานะภาวะทางการเงิน ควบคุมการใช้จ่าย และปรับปรุงการใช้จ่ายลดปัญหาหนี้สินที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้ กิจกรรมที่ เก้า การพัฒนาอัตลักษณ์ตราสินค้า บรรจุภัณฑ์ และช่องทางการจัดจำหน่ายเพื่อเพิ่มยอดขาย ผู้รับผิดชอบกิจกรรม อาจารย์ธนพร รังสีกันภูมิ สาขาวิชาธุรกิจการค้าสมัยใหม่ คณะวิทยาการจัดการ กิจกรรมได้มองเห็นถึงความสำคัญของการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน จึงดำเนินการพัฒนาอัตลักษณ์ตราสินค้า บรรจุภัณฑ์ และหาช่องทางการจัดจำหน่ายที่เหมาะสมให้กับผลิตภัณฑ์อันได้แก่ ขนมไทยมงคล ต้นอ่อนทานตะวัน และเห็ดฟาง เพื่อให้ชุมชนและชาวบ้านมีรายได้อย่างยั่งยืน กิจกรรมที่ สิบ สรุปผลการดำเนินงานและตีพิมพ์บทความ ติดตามประเมินผลโครงการตามตัวชี้วัดกิจกรรม ผู้รับผิดชอบกิจกรรมอาจารย์ณภัชรพันธ์ กี่อย่างรุ่งเรือง สาขาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ จากการดำเนินงานกิจกรรมทั้งหมด ผู้รับผิดชอบกิจกรรมได้ทำการลงพื้นที่สรุปผลการดำเนินงาน ร่วมกับชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประเมินผลลัพธ์ของการดำเนินกิจกรรม และรับฟังข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไป